สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับใครครับ อยู่กับ SUPERNUT Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น LINE Ranger โอเค วันนี้เราจะมาสุ่มกาชา สามร้อย รูบี้กันนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันอะไรครับ ใช่ครับ เป็นวันสุ่มกาชานะครับ ไม่ใช่ดิ ต้องเป็นวันตัวใหม่มานี่เอง ซึ่งตัวบาวกับลูกเป็ดนี่นี่เองนะครับ วันนี้เราจะมาสุ่มกันนะครับ หอมปากหอมคอนะครับ ก่อนอื่นเลยขอไปดูที่สะสมก่อนนะครับ ว่าตัวใหม่มันเป็นตัวลักษณะเป็นยังไงนะครับ อืม ผมก็ ก็อยากได้อยู่นะ แต่ไม่เป็นไรหรอกถ้าไม่ได้นะครับ ไม่ซีเรียสมาก เพราะว่า <laughs> จริงก็อยากได้อยู่ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก อาจจะไม่ได้ อาจจะได้ อันนี้อะไร บาร์บีคิวเหรอ คอนบาว มัชเมลโล่ นี่อะไร ทหารเรือ โอ้โห สุดยอดเลย เมอรี่ โหดขนาดนี้แหละ โอเค ไม่รีรออะไรเลยครับ สุ่ม สามร้อย เพชรก่อนเลยครับ อืม ไอ้ก่อนสุ่ม สามร้อย เพชร ขอสุ่มใบอันนี้ก่อนละกัน หนึ่งครั้ง ใช่ จะได้ตัวอะไรครับ ตือตือดือ LINE Ranger ตูม โอ้โห หมดกำลังใจเลยหมดกำลังใจเลย ผมกำลังพิจารณาอยู่ว่าผมควรสุ่มรูบี้ เอ๊ะสุ่ม Ranger หรือจะสุ่มอุปกรณ์ดี แต่อุปกรณ์มัน สองร้อยเหรอ โอเค ไม่เป็นไร สุ่ม สามร้อย ก่อนแล้วกัน เอ้ย กดแล้วกัน โอ้ ได้ตัวอะไรเอ่ย ตัวแรกมา โอ้ ไม่เป็นไรครับ ตัวที่สองมา โอ้ เรือรถถังด้วย เอามา เยอะมากเลย โอ้โห ตัวที่สามแล้ว
โอ้โห ตัวที่สามแล้ว
ไม่เป็นไรครับ ตัวที่สี่เลย ได้อยู่ครับ ตัวที่ห้า หุยได้อยู่ ดีอยู่ โอเค ได้แคปรูปเลย ตัวที่หก ต่อไป โอ้ โอ้ ฮาชาครั้งนี้ก็ถือว่า ไม่ ขอไปดูล่าสุดก่อนนี่ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ได้เมอรี่ ตะโกนตกปลา โอ้โห พลังอะไรเนี่ย ตะโกนเมอรี่ พลังโจมตีคุณ ลดพลังการต้านทานศัตรู โอ้โห ดีไหมเนี่ย อืม อย่างน้อยก็ได้ตัวหนึ่งแล้วกัน ตัวนี้อะไรอะ เรียกโชคชะตา ฟื้นฟูพลังชีวิต โอ้ ก็น่าจะดีนะครับผม โอเค โอเค ผมไม่รู้ว่าเมอรี่ดีหรือเปล่า ผมจะได้ยัดยัดยัดเลย ตอนนี้ผมมีสี่อันละ เออ พอยัดได้นะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไร มากกว่านี้ครับ ก็ขอบคุณนะครับ ที่มาดูนะครับ ใครชอบกดไลค์ Subscribe ชอบมากๆกดแชร์นะครับ โอเค สำหรับวันนี้สวัสดีครับ โอเค ได้แค่